กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนา แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลข โดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ เก้า สาม ตัวเจาะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า และ เก้า สาม ชุดสามตัว เก้า เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า และ เก้า หก เจ็ด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ